เพิ่มบุญให้อีก บุญเพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็เพิ่มให้อีก ญาติพี่น้องของตนญาติโยมลูกเต้าหลานเหลนทั้งใกล้ทั้งไกลได้เสียสละมาแล้ว ทำบุญให้ ต่อให้ นั่งตัวตรงๆ ยกมือใส่หัว มือซ้ายวางบนตัก มือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆ เบิ่งลมเข้าลมออก ผู้อยู่ในหีบบ่มีลมเพิ่นก็ไปแล้ว เฮามีลมอยู่เฮาก็เบิ่งบุญ อันนั้นเพิ่นเบิ่งมาแต่โดนแล้ว เพิ่นพอแล้ว เพิ่นอิ่มแล้ว บัดนี้ยังแต่พวกเฮาบ่ทันพอ ตั้งอกตั้งใจทำ ให้ทำเป็นทาน บอกให้ทำบุญเป็นทาน มีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวง ดูลมเข้าลมออก นั่งตัวตรงๆ